เดี๋ยวมาดูวันนี้จะมารีวิว Fortuner กันนะครับคันนี้เป็น Fortuner ตัวเก่านะ ตัวนี้จะเป็นทรงเตี้ยที่เอาเบาะออกหมดเลย คันนี้จะเป็นทรงเตี้ยนะ เจ้าของต้องการนั่งในได้ คันนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรมั่ง ตัวนี้ก็จะมีตัวลิ้นชักเล็กๆ ตัวนี้เน้นนะ เน้นนั่งข้างในนะครับ ลิ้นชักตัวนี้ไม่เน้นเก็บของ เอาไว้วางเตาแก๊สวางอะไรนิดหน่อย ตัวขอบได้ ตัวนี้ ส่วนข้างในนี่ก็สามารถเอาผ้าหรือว่าเศษเล็กๆอะไรไปวางได้ในข้างในนี่ ผมก็ทำแยกฝาไว้ ได้ของได้ง่าย ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีที่เก็บของครับ ตัวนี้ก็จะเก็บของได้เตาแก๊สได้อยู่ครับ ตัวนี้เจ้าของต้องการลิ้นชักฝั่งนี้ฝั่งเดียวไว้ต้มน้ำต้มชงกาแฟตรงนี้นะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะมีตัวบานสไลด์บนเหมือนเดิม ตัวนี้สามารถคว่ำหงายได้ปกตินะ จะหงายคว่ำก็ได้ครับ ตัวนี้สามารถวางของวางเวลาเรานอน สามารถวางพัดลมอะไรต่ออะไรได้ครับของตัวนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีกล่องยาว ตัวนี้ก็สามารถใส่ของวางของข้างบนได้ครับ ตัวนี้กล่องยาวนะ ตัวนี้ก็จะมี pop-up เราสามารถดัน pop-up ขึ้นมา เราก็สามารถนั่งหรือว่าวางแก้ววางโน้ตบุ๊กหรือว่าสิ่งของอะไรได้ทุกอย่าง ข้างในเราเก็บของได้นะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น Fortuner นะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นกล่องเล็ก ตัวนี้ก็จะมีที่เก็บของข้างบนเหมือนกัน และตัวนี้ก็มีเก็บของข้างใน ฝั่งนี้เอาไว้แก้วน้ำเหมือนเดิม แก้วน้ำเหมือนเดิมได้วางแก้วน้ำได้ครับ ตัวนี้จะเป็น Fortuner รุ่นแรกนะครับ ตัวนี้เป็นทรงเตี้ย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้ก็มีที่ใส่รองเท้าสองฝั่งนะ ผมทำไว้สองฝั่ง ขึ้นสามารถเราเอารองเท้าหรือว่าเอาขวดน้ำอะไรก็ได้วางนี้ได้ครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนกล่องตัวนี้แยกได้3กล่องนะ1 2 3เราสามารถแยกได้ ถ้าต่อไปเราจะเอาเบาะคู่กลางมาใส่ใช่ไหมเราก็เอา2กล่องนี้ออก ชุดหลังนี้ยังอยู่ เราก็สามารถเอาเบาะคู่กลางนี้มาวางใส่ได้ปกติ การถอดออกก็ง่ายครับ ส่วนตัวนี้ก็ฟรีสไตล์เหมือนเดิม เบาะสามารถเลื่อนสุดได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีที่เก็บของตรงนี้ชุดหนึ่งตัวนี้ก็สามารถใส่โต๊ะพับยาวๆได้ หรือว่าร่มหรือว่าไฟชิดอะไรได้เลยครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็มีสวิตช์ไฟเจ้าของให้ใส่สวิตช์ไฟให้ด้วยครับ ตัวนี้ก็เจ้าของต้องการเรามาดู ตัวนี้เราก็มี pop-up Pop-up ตัวนี้เราสามารถนั่งได้เลยครับนั่งทำงานตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ แล้วนั่งฝั่งนู้นก็ได้ครับ เราสามารถนั่งหันหน้าหากันได้เลยครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะมี ที่เก็บของหลุมใหญ่ตัวนี้ผมทำฝาใหญ่เลยเพราะเจ้าของต้องการเดี๋ยวต่อไปติดแอร์สามารถใส่แบตลิเธียมได้เลย ใส่ได้เต็มที่เลยครับผมก็เจาะรูโหลดไม้ให้หมดทุกอย่างครับ เห็นไหมส่วนน็อตก็ถอดออกได้เลยครับผลมือหมุนกล่องแยกได้ครับเป็นกล่องใหญ่และสะดวกสบายตัวนี้ก็แยกได้มีชุดน็อตครับ จะเป็น pop-up นะครับตัวนี้ สามารถเลื่อนนั่งได้เห็นไหมตัวนี้ก็ที่วางรองเท้าตัวนี้จะเป็น Fortuner ตัวเก่านะ คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมมีฟองน้ำให้ทุกคันนะผมตัดฟองน้ำเรียบร้อยหรือว่าไปดูเดี๋ยวไปดูในภาพนิ่งแล้วกัน ในภาพนิ่งจะมีอยู่แล้วก็เป็นการส่วนประกอบยกเข้าทีชิ้นเดี๋ยวไปดูภาพนิ่งนะครับ โอเคนะครับผม